เป็นคดีหนึ่งที่กำลังได้รับความสนใจนะครับเป็นคดีที่แพทย์หญิงคนหนึ่งครับไปแจ้งความว่าถูกชายชาวต่างชาติทำร้ายร่างกายคือช่วงหนึ่งเธอไปเดินที่หาดยามูที่จังหวัดภูเก็ตครับแล้วเหนื่อยไปนั่งพักที่บันไดซึ่งบันไดนั้นอยู่บริเวณหน้าวิลล่าหรูแห่งหนึ่งนะครับซึ่งก็มีชายชาวต่างชาติครับเข้ามาทำร้ายอ้างว่าเธอนั้นบุกรุกพื้นที่ส่วนบุคคล
แพทย์หญิงและครอบครัวยืนยันจะดำเนินคดีกับชายชาวต่างชาติให้ถึงที่สุดนะคะ โดยล่าสุดได้นำใบจากแพทย์ที่เป็นใบตรวจร่างกายไปยื่นเป็นหลักฐานให้กับตำรวจ ขณะที่คู่กรณีอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุสะดุดล้ม ก็เลยไปโดนแพทย์หญิงไม่มีเจตนาทำร้ายค่ะ แพทย์หญิงธันดาวจันดำอายุ 26 ปีและครอบครัว ยื่นหลักฐานที่สภ.ถลางค่ะ หลังแจ้งความว่าถูกชายชาวต่างชาติทำร้ายร่างกาย ระหว่างเดินอยู่ที่หาดยามู แล้วก็นั่งพักที่บันไดบริเวณหน้าวิลล่าแห่งหนึ่ง แพทย์หญิงธันดาวยื่นหลักฐานเป็นใบตรวจร่างกาย และระบุว่าตอนนี้มีอาการเจ็บและปวดอยู่ ส่วนภาพที่โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียนั้นเป็นภาพร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายก่อนหน้านี้ ซึ่งถ้าไปดูในโพสต์ที่พ่อของผู้เสียหายเล่า ระบุว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ แพทย์หญิงไปเดินเล่นอยู่ที่หาดยามู แล้วก็นั่งพักที่บันไดที่ต่อยื่นลงมาจากหาด มีช่วงหนึ่งเธอบอกว่าถูกแข้งกระหน่ำเตะที่กลางหลัง และผู้ก่อเหตุเป็นชายชาวต่างชาติ คาดว่าน้ำหนักตัวอยู่ที่ 100 กิโลกรัม หน้าแดง เหงื่อท่วม กำลังถือโทรศัพท์อัดคลิปอยู่ แล้วก็ยังพูดคำหยาบ จากนั้นภรรยาของคู่กรณีก็ยังเข้ามาตำหนิซ้ำ และแจ้งตำรวจให้เข้ามาไกล่เกลี่ยนะคะ ซึ่งมาทราบภายหลังว่าคู่กรณีนั้นเกี่ยวข้องกับมูลนิธิที่ดูแลช้างค่ะ
ขณะที่ชาวต่างชาติคู่กรณีและทนายความครับให้สัมภาษณ์ผ่านเพจโหดจังจังหวัดภูเก็ตชี้แจงนะครับบอกว่าไม่ได้เตะแพทย์หญิงแต่เป็นอุบัติเหตุสะดุดบันไดล้มเท้าก็เลยไปโดนหลังไม่มีเจตนาทำร้ายครับ ขอโทษที่ทำให้ได้รับบาดเจ็บหรือรู้สึกแย่เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทั้งนี้มีคลิปเป็นหลักฐานขณะเกิดเหตุส่วนที่เดินเข้าไปหาแพทย์หญิงเพราะเคยมีคนบุกรุกมาก่อนครับก็เลยกลัวว่าจะมีเหตุลักษณะเดียวกัน แต่ยืนยันว่าไม่ใช่การกระทบกระทั่งแค่บอกให้ออกจากพื้นที่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยแกเนี่ยไม่ได้ไปเตะกับทางฝ่ายนู้นแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นแค่การสะดุดล้มซึ่งทางแกเนี่ยก็ ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ไปเตะเขาหรือคือจริงๆไม่ได้มีการเตะนะมันจะบอกว่าจริงๆในส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นทนายความของทางคุณเดวิดด้วยแล้วก็ได้สอบข้อเท็จจริงกับทางคุณเดวิดเนี่ยมาพอสมควรแล้วแล้วก็ได้เห็นพยานหลักฐานซึ่งคุณเดวิดเนี่ยเขาก็มี ภาพมีคลิปอะไรต่างๆเนี่ยที่สามารถที่จะชี้แจงให้กับทางส่วนที่เกี่ยวข้อง
แพทย์หญิงธันดาระบุว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เพราะไม่ควรมีใครถูกทำแบบนี้ และหากเป็นการลื่นล้มจริงก็ควรได้รับคำขอโทษหรือไม่
ค่ะก็ยืนยันว่าจะสู้เต็มที่ค่ะ เพราะว่าคิดว่าไม่ควรมีใครมาโดนเรื่องแบบนี้ค่ะ แล้วหนูก็คิดว่าไม่ควรจะมีคนไทยคนไหน หรือว่าใครคนไหนต้องมาเจอเรื่องแบบหนูอีก หนูก็เลยคิดว่าหนูน่าจะยืนยันเต็มที่ ว่าจะเอาความถึงที่สุดค่ะ
ที่เขากล่าวอ้างว่าเป็นการแค่ลื่นล้ม อะไรอย่างเงี้ยเราคิดเห็นยังไงเราเป็นผู้กระทำเนี่ยแล้วมีเพื่อนที่เราเป็นพยานด้วย
ค่ะหนูขอถามพี่กลับแล้วกันนะคะ
เรา
ว่าถ้าพี่ลื่นล้มพี่จะทำไงคะ
อืม
ถ้าเป็นพี่เอง
อ่า
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตที่ลงมาติดตามตรวจสอบการทำคดีนี้ที่สภ.ถลางนะครับบอกว่าตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นที่สาธารณะครับคาดไม่มีการบุกรุกตามที่อ้างเมื่อคู่กรณีแจ้งว่ามีคลิปก็เลยอยากให้นำคลิปมาแสดงกับเจ้าหน้าที่เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงขณะที่ความหนักเบาของข้อหานี้จะขึ้นอยู่กับข้อมูลตามใบชันสูตรบาดแผลของแพทย์ครับ
คือจริงๆไม่หนักใจครับคดีนี้จริงๆก็ข้อเท็จจริงมีข้อเท็จจริงเดียวซึ่ง การให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายไม่มีเรื่องน่าหนักใจครับแล้วก็ความหนักเบาแห่งข้อหานี้ก็อยู่ที่ใบชันสูตรบาดแผลของแพทย์ซึ่งรับทราบจากพนักงานสอบสวนว่าวันนี้น่าจะรับใบชันสูตรบาดแผลจากแพทย์ครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่ผู้เสียหายโพสต์เนี่ยนะคะอ้างว่าภรรยาคู่กรณีอ้างว่ารู้จักกับตำรวจระดับสูงแล้วก็แจ้งตำรวจให้เข้ามาในที่เกิดเหตุโดยมีตำรวจ2นายเข้ามาแล้วก็บอกว่าผิดกันทั้งสองฝ่ายโดยอ้างว่าฝ่ายแพทย์หญิงน่ะเป็นคนบุกรุกมีโทษหนักติดคุก4ปีแต่คู่กรณีแค่ทำร้ายร่างกายจ่ายเงินก็จบแล้วก็ต้องการให้เคลียร์ให้จบไม่อยากให้เรื่องไปถึงโรงพักนะคะ กรณีนี้พันตำรวจเอกภาสกรสนธิกุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตระบุว่าเรื่องนี้ต้องแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือคดีความก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายส่วนที่2เป็นห่วงเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของสายตรวจอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งซึ่งตามหลักการสายตรวจพอได้รับแจ้งเหตุมาก็ควรจะเข้าไปตรวจสอบและแนะนำผู้เสียหายให้ไปสถานีตำรวจค่ะ
เรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะครับก็ท่านผู้การก็ห่วงใยนะครับเพราะว่าการทำงานของสายตรวจนะโดยเฉพาะสายตรวจที่ไปยังที่เกิดเหตุนะครับทำงานแบบมี SOP หรือเปล่านะครับทำให้เกิด คุณหมอเนี่ยเข้าใจผิดได้ว่าตำรวจเนี่ยไปอยู่ ฝั่งหนึ่งฝั่งใดนะครับจริงๆแล้วในการทำงานของสายตรวจเนี่ยเมื่อรับแจ้งเหตุก็ต้องเข้าไประงับเหตุแล้วก็แนะนำผู้เสียหายมาที่สถานีตำรวจเพื่อพบพนักงานสอบสวนครับ